ขอติก่อนเลยนะ cushion ตาแป๋วเนี่ย ประทับใจดีใจที่เขาไม่ลืมคนผิวเข้มอย่างเรา ส่วนตัวตาใช้ตัวนี้แล้วค่อนข้างโอเค คือไม่แพนด้า แล้วก็ตาไม่ดำในระหว่างวัน หายใจเข้าก็ฮ่าเธอฮ่ามันไม่เนียนไปกับผิวอะ่ะ มันเงินเกิน glitter แบบโปเกินอะ่ะ มันดูเป็น glitter ที่แบบเอาไว้จัดบอร์ดโรงเรียนอะไรแบบนั้นอะ่ะ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับการมัดรวมไอเทม อี พี นี้เรามัดรวมเอาไอเทมเด็ดที่ฮิตใน TikTok มาลองใช้กันจ้า ซึ่งดิฉันเนี่ยก็แอบเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันมีไอเทมไหนที่ยอดขายปังๆใน TikTok มีคน request มาดิฉันก็ไปจุ๊บจิ๊บจัดแจงไปจับจ่ายใช้สอยมานะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาเปิดกันด้วยหน้าสดเลยเราจะมาลองแกะลองรีวิวดูกันว่าเออลองใช้ครั้งแรกเราเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะก่อนจะไปเข้าตัวแรกอย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้พี่สาวด้วยนะคะใครดูผ่าน YouTube กด subscribe ช่องกดสั่นกระดิ่งใครดูผ่าน Facebook อย่าลืมกดไลค์เพจนะคะกดติดตามให้ด้วยนะกดยังกดเลยกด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  ตัวแรกของเรานะคะตัวนี้เลย cushion ตาหวานเอ้ยตาหวานหรือตาแป๋ววะ เฮ้ย จำไม่ได้แล้ววะเปิดก่อนนะอ่า cushion ตาแป๋วค่ะตกลงเป็น cushion ตาแป๋วนะคะไม่ใช่ตาหวานนะคะดิฉันก็ตั้งชื่อผิดนะคะนี่เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะหน้าตา cushion ของเขาเนี่ยพอเราเปิดฝาขึ้นมาปั๊บ ขอติก่อนเลยนะ cushion ตาแป๋วเนี่ยก็คือกระจกมัวมากจ้าเอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นมันไม่ใช่กระจกมัวนะคะเราต้องลอกลอกฟิล์มกระจกออกแบบนี้อย่างนี้นะคะไอตาเคยเห็นนะแป้งพับบางแบรนด์อะมีคนเม้นบอกกระจกที่ให้มาก็มัวใช้ส่องจริงไม่ได้ทานโทษนะลอกฟิล์มออกแล้วหรือยังซึ่งคนไม่รู้ก็อาจจะไม่ผิดแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถทราบได้ว่ามันสามารถลอกฟิล์มได้ตัวนี้เนี่ย cushion เขามีทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดสามเบอร์นะคะแต่ซื้อมาเบอร์สามนะคะเขามีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไอตาซื้อมาเบอร์สามสำหรับผิวน้ำผึ้งนะคะแล้วทีนี้เวลาเปิดมาปุ๊บก็จะเจอภาพหน้าตาน่ารักน่ารักแล้วก็เปิด cushion ป้าบออกมาอันนี้ซึ่งแปลกใจนิดนึงปกติ cushion เขาจะมีเหมือนแผ่นแบบแผ่นพลาสติกที่ปิดปิดไว้อันนี้จะไม่มีปิดอันนี้คือเราสั่งมาแกะลองใช้ในวิดีโอเลยนะคะของรีวิววันนี้ก็จะอาจจะไม่ได้เป็นแบบรีวิวแบบหลังจากการใช้หลายๆวันจะเป็น preview นั่นเองเป็นแบบว่าเป็นความประทับใจในการใช้ครั้งแรกนะมาดูว่าวันนี้จะประทับหรือไม่ประทับเพราะว่า cushion เนี่ยจะแอบแบบกลัวๆนิดนึงเพราะว่าพี่สาวก็แอบผิวเข้มนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าจะใช้ cushion ตาแป๋วของเขาได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองเกลี่ยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย สีโอเคอยู่ เฮ้ย สีเข้มอยู่ว้ายแต่แล้วฉันไม่ต้องล้างหน้าใหม่อีกรอบแล้ววันนี้ สีเข้ม เออเออโอเค โอเค คิดว่าเรื่องสีน่าจะพอแบบวางใจได้แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง finish เรื่องการปกปิดกันอีกทีนะคะ เฮ้ย cushion ตาแป๋วตาแป๋วนี่เป็นใคร ตาแป๋วเนี่ยเป็นตาของใครเหรอ แล้วยายชื่ออะไรยายจิ๋มตาแป๋วยายจิ๋มอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่นะคะ เชีย ขนลุกเลยอะทุกคน cushion ตาแป๋ว เฮ้ยเขาทำมาสามสีแล้วเบอร์สามค่อนข้างเกือบจะเป๊ะกับผิวไอตาเลยดีใจมาก เพราะว่าบางครั้งเวลาไอตาใช้ cushion หรือว่ามันกระทั่งรองพื้นหรือแป้งที่มีแค่สามเบอร์อะเบอร์สามมันจะแบบไม่ค่อยรอดกับผิวเรามันยังขาวไปหน่อย แต่อันเนี้ยทำมาโอเคเลยนะคะ ไม่รู้นะว่ามันจะพอดีกับสีผิวใครบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆมันพอดีกับสีผิวไอตาไอตาก็ happy แล้วนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish กันค่ะ อันนี้คือเราทาทั่วหน้าแล้วนะคะ ค่อนข้างวาวซ่านะทุกคน เอาต้องต้องบอกก่อนเลยว่าเพิ่งได้ลอง cushion ที่เป็นแบรนด์ขายเน้นขายใน TikTok ก็ตัวนี้แหละ แล้วทำออกมาได้ดีนะ ต้องบอกว่าเรื่องของแพ็คกงแพ็กเกจอ่ะอาจจะไม่ได้สวยฉ่ำเหมือนพวกแบรนด์อื่นๆ ซึ่งไอตาก็อยากให้สวยมากกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ติดอะไร แต่พอมาลองทาลงบนหน้า ก็ค่อนข้างวาวซ่าในเรื่องของโทนสีนะที่มันไม่ได้เน้นขาวอย่างเดียว คือไอตารู้สึกว่าถ้าเกิดมีสามสีแล้วเราใช้ไม่ได้ แต่ก็จริงๆไม่ไม่ค่อยใส่ใจมาก แต่ถ้าแบบปกติสี่สีห้าสีแต่จะก็จะใช้ได้เป็นสีสุดท้าย แต่อันเนี้ยเขาทำมาสามสี แล้วเบอร์สามก็ค่อนข้างเข้มที่ตาใช้ได้ก็ประทับใจดีใจที่เขาไม่ลืมคนผิวเข้มอย่างเรา เพราะว่าอย่างไอตาเนี่ยก็ถือว่าผิวเข้มประมาณนึง แต่จริงๆอ่ะสาวๆไทยที่เข้มกว่าตา มันก็ยังมีอีกเยอะนะ คนที่ผิวเข้มแล้วก็อยากได้ใช้ของดีๆ ราคาเบาๆนะ แล้วก็เนื้อ finish ไอตาว่าโอเคเลย finish จะเป็น finish matte นะคะทุกคนจะเป็น matte ที่อาจจะไม่ได้แห้งแบบแห้งผากผากแบบตึบๆ แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างแห้งนะไอตาไม่แน่ใจว่าถ้าคนผิวแห้งมาใช้จะ happy ไหมแต่นะตอนนี้ไอตาเป็นคนผิวมันไอตาทาแล้วไอตารู้สึกว่า finish ผิวมันดูสวยมากสวยแบบที่ไอตาไม่ต้องลงแป้งฝุ่นเลยนะคะ ปกติไอตาเวลาใช้ cushion ไอตาจะลงแป้งฝุ่นเบาๆทั่วหน้าเพราะเราเป็นคนหน้ามันเนาะแต่ตาก็ขอแต่งแบบ cream blush หรืออะไรอย่างนี้ดูก่อนว่าอาจจะฝุ่นอีกทีหรือเปล่าแต่นะตอนนี้ finish คือปกปิดได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ไม่รู้สึกหนักผิว ไม่รู้สึกแบบเหนอะเนอะบนผิวเลยค่ะ ก็ถือว่าประทับใจในความที่มีแค่สามสีแล้วเบอร์สามเรามันแบบใช้ได้อะเฮ้ยอันนี้ก็เป็นความประทับใจแรกกับ cushion ตาแป๋วนะคะอ่ะชิ้นถัดไป ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เขาเป็นฮือ พี เอช Brush Oil นะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อแบรนด์สะกดว่า H U H เขาอ่านว่าฮือฮะฮะฮะ หายใจเข้าก็ฮ่าเธอฮ่าแบบนั้นหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะของหมาม่วงดิฉันก็กดมากล่องก็คือน่ารักมากแก เนี่ยดูดิมันมีความแบบวัยรุ่นวัยใจนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น พี เอช Brush Oil ที่เป็นสีเขียวแต่เวลาเราทาลงบนแก้มเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันขอสารภาพก่อนเลยว่าตัวนี้จริงๆอ่ะแอบลองใช้ไปบ้างละ สามสี่ ครั้งแล้วก็ค่อนข้างชอบสีมันจะเป็นประมาณเนี่ยมันเปลี่ยนสีเร็วมากคือแบบไม่ให้ดิฉันบิวความตื่นเต้นในวิดีโอเลยมันเป็นสีเร็วมากมันก็จะเป็นสีชมพูที่เป็นแบบชมพูออกแบบสะท้อนสะท้อนหน่อยแต่เป็นคนที่ผิวเหลืองบางทีทาอะไรที่ออกชมพูเนี่ยมันก็จะติดพีชนิดนึงแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยนะคะความชมพูสะท้อนแสงหายไปเลยกลายเป็นเหมือนแบบสีพีชพีชซะงั้น อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ตาชอบก็คือถ้ามันเป็นสีชมพูสะท้อนแสงบนผิวไอตาตามว่ามันอาจจะดูแบบแปลกๆแต่พอเกลี่ยๆปุ๊บมันกลายเป็นสีออกแบบพีชพีชติดส้มหน่อยก็เลย โอเค ถ้าเกิดเราเอานิ้วเกลี่ยมันจะเห็นสีมากกว่านี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาฟองน้ำเกลี่ยมันเหมือนแบบมันจะนัวมันจะสีมันจะไม่ชัดไอ้ตาเลือกที่จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยเพราะว่าอยากให้มันดูนัวนัวเบาๆก่อนแล้วถ้าเราอยากได้เยอะอะเราก็ค่อยเติมก็ได้นะคะแต่ข้อดีของตัว brush oil เท่าที่ตาใช้มาหลายๆแบรนด์ตาชอบตรงที่มันให้ความวาวของแก้มมันให้แบบแก้มมันมีสีแล้วก็มีความวาวมันดูไม่ matte เกินไปแต่ว่าทีเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิดคนแบบผิวมันมากอาจจะไม่อยากได้แก้มวาวหรือเปล่า แต่ทีนี้ความเป็น brush oil เนี่ยนะคะมันจะไม่ได้เกาะหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเกาะหน้าแต่ว่าถ้าเราเป็นคนบุญเติมถ้าเราเป็นคนเกลี่ยไม่หยุดอ่ะมันจะย้ายอันนี้คือสวยแล้วแต่ถ้าเราเกลี่ยไปอีกอ่ะมันจะย้ายติดมือแล้วมันก็จะไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเพราะฉะนั้นในตามองว่าถ้าใครเป็นคนผิวมันและอยากให้มันอยู่กับร่องกับรอยใช้แป้งฝุ่นเซตทับก็จะดีแต่ว่าถ้าใครแบบอ๋อหนูไม่ซีค่ะหนูอยากให้แก้มมันดูมีความเงาความใสความปลั่งหรือว่าเหมือนแตะแล้วมันเหมือนไฮไลท์ในตัวไปด้วยก็ไม่ต้องฝุ่นทับก็ได้นะคะเมื่อกี้ใช้คู่กับฟองน้ำโหจะโชว์ไม่รู้จะหันด้านไหนโชว์เลยเลอะฉ่ำใช้จริงฟองน้ำของ EYETA Beauty นะคะเป็นฟองน้ำลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์ลงเมคอัพแบบครีมแล้วก็แป้งฝุ่นได้นะคะลงได้ดีแบบหน้าเนียนกริบเลยอ้า เนี่ยใช้ดีรีวิวได้ใช้มานานแล้วค่ะ ถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือตัวนี้เลยจ้า เป็น glitter ทาตาของลากลาสค่ะ เป็น glitter ที่ได้มาสองหัวนะคะ ด้านหนึ่งจะออกขาว ด้านหนึ่งจะออกชมพู แต่จริงๆเวลาลองทาดูแล้วสีแม่งก็ไม่ได้ต่างกันมากแหละ ไม่ได้มีไหนขาวไหนชมพู แต่ที่แน่ๆ glitter ค่อนข้างให้ finish ที่เปียก แล้วก็ เม็ดใหญ่ อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วแต่ลุคละแล้วแต่ลุคบางลุคเราก็อาจจะชอบ shimmer ที่มันดูแบบเบาดูละเอียดอันเนี้ยเป็นลุคที่อยากได้เป็นเม็ดใหญ่นิดนึง แต่ว่าจะทาไม่เยอะนะคะ จริงๆตัวนี้ก็ไม่ต้องเป็น preview ก็ได้เป็นรีวิวก็ได้ เพราะแอบใช้มาหลายครั้งแล้ว ข้อดีของเขาก็คือมันเม็ดใหญ่ มันละเอียด แต้มแค่นิดเดียวอ่ะ มันได้ glitter ค่อนข้างเยอะนะคะ ไอตาว่าค่อนข้างเหมาะกับคนที่อาจจะแต่งแบบโทนหวานหน่อย โทนอยากได้ตาฉ่ำหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แค่นิดเดียวอ่ะ แต้มแค่นิดเดียวก็พอนะคะ แล้วข้อเสียไอตาว่ามันเปียกไปนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังใหม่ด้วยแหละ เราก็เพิ่งซื้อมาแค่แบบไม่กี่สัปดาห์เนาะ มันจะเปียกไปนิดนึง แล้วเวลาที่เราเกลี่ยเนี่ยนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะใช้มือเกลี่ยหรือใช้อะไรเกลี่ย อันนี้ตาแตะลงไปนะ ใช้นิ้วเกลี่ย มันติดมาตามมือ มันย้ายอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ มันย้าย มันหนุบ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 นะคะ เวลาเกลี่ยมันจะไม่แค่แบบติดไปตับกับผิว มันจะติดมาตามมือค่อนข้างเยอะ บางทีนะเกลี่ยเนี่ยบอกเลยว่าตัว glitter เนี่ยบางทีติดมือมากกว่าติดตานะ ก็เป็นข้อเสียของเขา แต่ว่าภาพรวมไอตาว่ามันก็ค่อนข้างโอเคใช้ได้ แต่ทีเนี้ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกคือสองสีเนี่ยขาวชมพูอ่ะเหมือนกันลองสวอชมือ เดี๋ยวสวอชมือให้ดูเลยก็ได้ว่ามันต่างกันยังไง คล้ายกันมาก อาจจะมีแค่แบบประกาย อันนี้นะ อันนี้ อันแรกนะคะ ตรงที่นิ้วชี้เนี่ยเป็น glitter สีขาว ด้านนี้นะ และอันที่สองด้านนี้นะคะ ด้านนี้ glitter ฝั่งชมพูซึ่งงงมาก มันเป็นประกายเขียวนะคะ มันเป็นประกายเขียว อันนี้บอกเลยว่าก่อนที่เราจะใช้เนี่ยอย่าเพิ่งแบบจึ๊บแล้วก็ทาเลย ให้เราลองสวอชบนมือก่อนว่าประกายขาวหรือประกายเขียวที่เราต้องการในลุควันนี้ เพราะถ้าแบบอุ๊ยวันนี้เราแต่งตาสีชมพูเนาะ เราจะเอา glitter โทนชมพูแปะเข้าไป มึงมันเป็นประกายเขียวค่ะ อันนี้ก็แอบเป็นข้อเสียนิดนึง อันนี้ที่ตาทาบนตาเป็น glitter โทนขาวนะคะ มันก็จะเป็นประกายขาวๆเงินๆประมาณนี้นะคะ แล้วถามว่ามันน่าซื้อไหมตกลง ไอตาชอบนะ ไอตาเป็นคนที่ชอบแต่งหน้ามี glitter นะ แต่ต้องถามตัวเองว่าเราเป็นคนชอบ glitter ประมาณไหน ถ้าเราไม่ได้ใช้ glitter บ่อยมากอะ่ะ มันไม่ต้องมีก็ได้ เราใช้พวกอายแชโดว์ที่มันอยู่ใน palette แล้วมันมี shimmer อะไรแบบนั้นก็ได้ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบความวิงวาวมาก แต่ถ้าแบบอุ้ยชอบมากค่ะ หนูชอบมีความวิงความฉ่ำความตาเปียก ก็ซื้อค่ะ ตัวถัดมานะคะ นี่จะเป็นมาสคาร่าตัวนี้ซื้อมาจากใน TikTok สี่สิบเก้า บาทใช้มาสักพักใหญ่ๆ แล้วตัวนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะหยิบมาในคอนเทนต์นี้นะ แต่ว่าแบบเฮ้ยเพิ่งนึกได้ว่าตัวนี้มันก็ดีนะ มันเป็นมาสคาร่า สี่สิบเก้า บาทที่ส่วนตัวตาใช้และตาค่อนข้างชอบนะคะ แต่ทีเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าขนตาตามันลิฟมาแล้วประมาณหนึ่ง มันก็เลยจะยกมาแล้วประมาณหนึ่ง ความคาดหวังที่ตาคาดหวังจากมาสคาร่าก็คือปัดแล้วให้มันดูหนาขึ้นประมาณหนึ่งแต่ไม่ต้องหนามาก แล้วก็ปัดแล้วมันเรียงตัวไม่จับเป็นก้อนเป็นสิ่งที่ตาค่อนข้างคาดหวังนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบการปัดขนตาที่มันจับกันเป็นก้อนๆแบบเป็นขยุ่มขยุ่มอ่ะอันนั้นเราไม่ชอบ นี่นะคะเป็นด้านที่ตาปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะหนาแล้วก็ยาวขึ้นมาเนาะ ส่วนด้านนี้ยังไม่ได้ปัดนะคะ ขนตาก็อาจจะยังไม่ได้หนามากนะคะ ซึ่งตัวนี้ตารู้สึกว่าเทคนิคของการปัดของไอตาก็คือไอตาปัดรอบแรกก็คือปัดเน้นโคนนะคะ เน้นชิดโคนขนตาให้โคนมันดูหนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาที่ปัดตัวนี้ปัดให้มันแบบเออไม่จับตัวเป็นก้อน เสร็จแล้วรอบที่สองไอตาจะเน้นปัดปลายให้ปลายมันยาวชูขึ้นมาค่ะ เพราะว่าถ้าเราปัดตั้งแต่โคนถึงปลายรอบแรกมันจะเกาะกันเป็นก้อนแล้วมันไม่ค่อยสวย ตาก็เลยจะต้องปัดสองรอบ อันนี้เป็นเทคนิคของดิฉันเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะผลงานจากมาสคาร่า สี่สิบเก้า บาท ส่วนตัวไอตาใช้ตัวนี้แล้วค่อนข้างโอเค คือไม่แพนด้า แล้วก็ตาไม่ดำในระหว่างวัน ขนตาก็ไม่ตกด้วย ถือว่า เป็นอะไรที่ราคาเบาๆ แล้วก็ work กับไอตามาก ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าขายดีหรือเปล่าที่แน่ๆ ฉันโดนยิง ad ฉ่ำนะคะ เป็น palette contour highlight ของจีนนะคะฟารินเวล ขอไอตาดูก่อนนะว่าไอตาซื้อมาราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เออจำได้ว่ามันไม่แพงมากก็เลยโดนมานะคะ เขาจะเป็น contour แบบออกเทาเลยนะ เป็นประเภทที่ถ้าเราอยากสร้างเงา แรงเงาเนี่ยก็น่าจะโดนนะคะ จะมีอันนี้ออกเทามากกว่าหน่อย อันนี้จะติดส้มออกมานิดนึง แต่ติดส้มแล้วก็ไม่ได้ส้มมากขนาดนั้นนะคะ วันนี้แต่ก็จะใช้เลย ปกติจะจะใช้ contour แบบครีมกับแบบฝุ่นเข้าด้วยกันผสมกันร่วมกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาแบบครีมมานะคะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้ ป้ายเสร็จแล้วขอขอออกนิดนึงกลัวเดี๋ยวมันเยอะเกินนะคะ เทคนิคของไอตาคือไอตาจะลงแบบใต้คางก่อน เพราะว่าถ้าเกิดแปรงมันจิ้มมาเยอะเดี๋ยวมันลงตรงนี้มันเป็นปื้นเลยมันจะไม่สวย สีถือว่าไม่ปื้นใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าการใช้ contour ที่มันออกเทาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเงาเงาอะทุกคนไอตาไม่รู้ว่าในกล้องทุกคนจะเห็นเหมือนที่ไอตาเห็นมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะใช้ contour ตัวนี้มาลอง contour จมูกดูนะคะ ว่าสีเขามันเป็นยังไง มันจะดูประหลาดหรือเปล่า หรือว่ามันจะดูเป็นเงาจริงไอตาจะ contour บริเวณ หัวคิ้วลงมาถึงประมาณกลางดั้งนะคะ คือแอบไปดูเทคนิคใหม่ๆมา แล้วก็ลองลองทำตาม ไม่รู้มันจะ work สำหรับเราหรือเปล่า หัวคิ้วประมาณกลางกลางดั้งเกือบเกือบกลางกลางดั้งเสร็จแล้วไอตาก็จะเว้นตรงกลางตรงนี้ไว้ แล้วไอตาก็จะมาที่ปลายอย่างเดียวเลย เหมือนแบบให้จมูกมันดูไม่ตรงเกินอะไม่ไม่ให้มันดูแบบตึงขึ้นมา ให้มันดูปุ๊บมีความโค้งแล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นกันชัดไหม แต่ในที่ตาส่องกระจกค่อนข้างเห็นเลยว่าจมูกมันขึ้นมานะคะ แล้วก็ใน palette นี้เขาก็มีไฮไลท์ด้วย มีแก้มสีชมพูอ่อนมาก ซึ่งแบบคงไม่ได้ใช้อ่ะ เอาเป็นว่า preview ในวันนี้ตัว contour ตัวนี้ตัว contour แต่ว่าโอเคได้อยู่นะ สีเป็นแบบอาจจะไม่ได้ชัดบ้มมาก แต่ว่าถือว่าโอเค เพราะว่าเวลาเราใช้ contour เราไม่ได้อยากได้ความบ้มเนาะ ส่วนสีอันนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาไปทำอะไรให้มัน work ดีนะ ตอนนี้ลองแล้วก็ยังไม่ค่อยประทับสักเท่าไหร่นะคะ งานปากของเรานะคะ เราหยิบมาเป็นลิปคิวเพลสตัวนี้ที่ฮอตฮิตมากใน TikTok เขาขายไปเป็นหมื่นๆแท่งแล้วนะ อันนี้เนี่ยได้มาเป็น สอง สีเบอร์ สอง กับเบอร์ ห้า เดี๋ยวตาลองสวอชดูก่อนว่าวันนี้เราจะทาเบอร์ไหนหรือว่าเราจะทาร่วมกันดี เออแต่ยังไม่ได้ลองลิปรุ่นนี้นะ แต่ก็เห็นแบบคนรีวิวค่อนข้างเยอะเลยว่าเออมันทาสวยสีชัดทาแล้วแบบสบายปากอะไรอย่างนี้อ่ะอันนี้เป็นสองสีนะคะ สีที่เป็นออกนูดชมพูเนี่ยจะเป็นเบอร์สองนะคะ ส่วนสีที่ออกแดงจะเป็นเบอร์ห้านั่นเอง จริงๆเบอร์ห้าก็สวยนะ แต่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบเข้มเกินวันนี้ตายตาค่อนข้างมาสีเข้มและไม่อยากให้แบบปากมันเข้มมาก เดี๋ยวไอตาจะลงเบอร์สองไปก่อน เดี๋ยวดูว่าเราจะพอใจกับเบอร์สองเฉยๆหรือเปล่านะคะอุ้ยสีนี้สวยเหมือนเจ้าหญิงเลยอะตอนนี้ฉันเหมือนเจ้าหญิงเลยเธอ เขาเรียกตัวเองว่าเป็น tint hya แต่ว่าพอนึกถึงความ tint ถ้าแบบเป็นสมัยก่อน ห้า ปี สิบ ปีเนาะเราก็จะนึกถึงแบบ tint Etude ที่แบบมันเป็นน้ำๆแต่ไม่สมัยเนี้ยคำว่า tint มันสามารถเป็น finish แบบไหนก็ได้เนื้อแบบไหนก็ได้ แต่สีต้อง stain แล้วก็ติดทน ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็เคลมว่าติดทน สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว อันนี้ตาทาเบอร์สองไปสวยนะ เดี๋ยวไว้ตาจะทาเบอร์ห้าไปตรงกลาง อยากให้มันแบบมีมิติ อุ้ย ทาด้วยกันแล้วสวยนะเนี่ย เดี๋ยวขอให้เวลาน้องเขาเซตตัวนิดนึง อยากดูว่าสี final แล้วอ่ะ มันบิวแล้วเป็นสีประมาณไหน จะติดทนจริงๆหรือเปล่า เฮ้ย ปากมันสวยอ่ะ แต่มันเหมือนแบบความเงาของมันอะน้อยลง แต่ว่ามันก็ทำให้ดูเหมือนแบบเหมือนเราทา tint ปากอะไรเงี้ย แล้วก็มีความ matte มากขึ้น แต่ตรงกลางปากมันยังฉ่ำๆอยู่นะ สวยนะ แต่ถามว่าตัวเนี้ย preview เลยละกัน ความประทับครั้งแรกที่ได้ใช้ถามว่าตาประทับไหมตาชอบบางทีมันทาแล้วมันเป็น tint ที่มันเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก มันทาแล้วมันไม่เป็นแบบเป็นน้ำแล้วก็ซึบหายไปอะไรเงี้ย ก็ชุ่มๆมันปากดีฉ่ำๆแต่ว่าไม่ได้ฉ่ำจนเกินไป ไม่ได้รู้สึกหนักปาก สีค่อนข้างชัด แต่ทีเนี้ยมันมีการบิ้วสีแต่ไม่ค่อยชอบการบิ้วสีแล้วรู้สึกว่าเราทาปุ๊บแล้วอยากได้สีนั้นเลย แล้วมันอ่ะมันเข้มขึ้น แล้วฉันเป็นคนชอบแบบสีนูดอะค่ะอะไรเงี้ยมันก็บิวนิดนึง ทางนี้ทางนั้นเรื่องบิวสีแต่ว่าแล้วแต่คนชอบบางคนก็จะแบบอ๋อก็ดีเหมือนกันมันจะได้เข้มขึ้นมันจะได้ติดทนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีเบอร์สองแต่ว่าสวยเลย ก่อนบิวก็สวยอยู่แล้ว บิวขึ้นก็โอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้ไม่สวย แต่แค่ว่าชอบสีก่อนที่มันจะบิวขออนุญาตเติมตัวสีแดง อยากให้มันแบบ อยากให้มันมีความฉ่ำนะช่วงนี้แบบเราอินแบบลิปฉ่ำๆนี่เติมแค่นิดเดียวก็จะฉ่ำขึ้นมา นี่จะให้ดูสีที่หลังมือที่ตาสวอชไปก่อนหน้านี้นะ สีมันบิวขึ้นจริงนะ สีเบอร์สองที่มันเป็นอ่อนๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นแบบ เข้มขึ้นมันมีความแบบทึบมากขึ้นไม่ได้เป็นแบบนูดเบาๆจางๆอีกต่อไปนะคะก็จะเป็นธรรมชาติของลิปตัวนี้ของเขาเราก็จะได้ทราบไว้ว่าถ้าเราซื้อสีไหนพอทาไปสักพักนึงมันอาจจะเข้มขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายนะคะดิฉันจะกล่าวลาและลืมมีตัวสุดท้ายก็คือสเปรย์ตัวนี้ค่ะเป็นสเปรย์ฉีดตัวฉีดผิวแล้วก็ฉีดผมเป็นสเปรย์ glitter นั่นเองคือดูในรีวิวในวิดีโอมันดูสวยมากไม่รู้ว่ามันจะสวยจริงหรือว่ามันจะเยอะเกินมันจะน้อยเกินมันจะโป๊ะไม่โป๊ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะเดี๋ยวดิฉันจะลองฉีดแขนก่อนละกันก่อนที่เราจะฉีดบริเวณแบบใกล้หน้านะคะอันนี้เป็นการแกะลองครั้งแรกเลยนะทุกคนตื่นเต้นจัง อุ้ย ทุกคนมันเป็น glitter จริง มันเป็น glitter แบบเม็ดแบบสีเงินเงินเลยเป็น glitter เม็ดเม็ดสีเงินผสมกับสีน้ำเงินท่านโทษนะอันนี้ฉันจะต้องการสีน้ำเงินบนผิวฉันทำไมหรอถ้ามันจะเป็น glitter เป็น glitter สีเงินยังพอเข้าใจได้นะ แต่ว่ามันเป็น glitter สีเงินผสมน้ำเงินนะแกเดี๋ยวฉันต้องไปงานแล้วมันไม่ได้เป็นธีมน้ำเงินนะ มันไม่เนียนไปกับผิวอ่ะมันเงินเกิน glitter แบบโป๊เกินอ่ะมันดูเป็น glitter ที่แบบเอาไว้จัดบอร์ดโรงเรียนอะไรแบบนั้นอ่ะเนี่ยดูนะ แล้วคือมันห้าบาทสิบบาทสุดๆมาอยู่บนตัวคือถ้าเราแบบฉีดไปปาร์ตี้ไปอะไรที่มันเย้ยวเย้วอะได้แต่ถ้าเราจะไปงานที่แบบเอ้ยเป็นไฮโซหน่อย luxu หน่อยไม่ได้เลยไม่ได้เลย no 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 แอบดูแล้วแบบเชี่ยแม่งจะ work ว่าถ้าแม่งไม่ work วันนี้กูไปงานแบบโป๊ะเลยแต่ก็เลยหยิบตัวที่ใช้ประจำมาด้วยซึ่งก็คือตัวนี้ค่ะของเคที่ของคุณกระแตเขาค่ะ นี่นะอันนี้เป็นด้านที่เราฉีดสเปรย์ตัวนี้ไปนะคะมันจะเป็นเม็ดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ออกขาวอันนี้เป็นตัว shimmer ที่ทาตัวที่ตาใช้ประจำเม็ดมันจะเล็กกว่านะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นประกายออกขาวก็เหอะแต่พอเม็ดมันเล็กกว่าปุ๊บมันก็จะให้ finish ที่มันดูละเอียดอะ ผิวมันจะดูเป็นเงามากกว่าแต่อันเนี้ยผิวมันดูเป็นจุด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 มันดูเหมือนแบบเป็นด่างๆนะคะด้านฝั่งเนี้ยผิวมันจะดูเปียกมากกว่าผิวกายเรามันดูเปียกมันก็จะดูเหมือนผิวมันฉ่ำมันนุ่มอ่ะมันชุ่มชื้นอะไรประมาณเนี้ยเป็นตัวที่ตาเข้าไปดูในร้านใน TikTok เขานะเขาไม่มีขายแยกอ่ะเขาขายเป็นกล่องรวมเป็นเซตแบบนี้ซึ่งดิฉันจะบอกเลยนะว่าดิฉันเป็นคนที่ชอบใช้พวก oil ทาตัว shimmer glitter ทาตัวตัวนี้ถือว่าโอเคมากแต่แต่จะใช้ร่วมกับโลชั่นทาผิวหมายถึงว่าเอาผสมเองแบบอ่ะเรามีโลชั่นทาผิวของเราที่เราใช้อยู่แล้วแล้วก็บีบมา แล้วก็ใช้ตัวนี้บีบเข้าไปไอตาจะบีบประมาณอัตราส่วนไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะสมมติโลชั่นเท่านี้ไอตาจะบีบประมาณหนึ่งส่วนสี่ของโลชั่นเข้าไปเพราะว่าตัวนี้ shimmer จะค่อนข้างแน่นหน่อยมันจะไม่โจ๋งเหลงนะคะพอบีบเข้าไปแล้วเราก็เอาแปรงของเขาเนี่ยแหละคนคนคนแล้วก็จะชุบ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 นั่นเองค่ะก็ดีนะที่ดิฉันพกตัวนี้มาไม่งั้นวันนี้ก็คงไปงานแบบร่างแบบ เป็นเด่นเด่นดอนดอนๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะจะเช็ดออกนิดนึง เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสวยเลยอะ่ะ มันแบบถ้าเราไปปาร์ตี้ขำๆกับเพื่อนไปคลับมันก็อาจจะได้อยู่มั้ง แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปงานที่แบบเจอผู้หญิงผู้ใหญ่นิดนึง เราจะมาแบบเป็น glitter แปะฟิวเจอร์บอร์ดไม่ได้ <laughs> น้องคนนี้ <laughs> เศร้าใจ นี่นะคะก็จะเป็น item ฮิต TikTok ที่แต่ไปตำมาบางตัวแต่ก็ไป search ดูจากยอดขายว่าเขาขายดีจริงขายนั่นนี่จริง แล้วก็บางตัวมีคน request มานะคะ ก็จัดมาให้แล้วตัวไหนถูกใจไม่ถูกใจกันก็บอกกันได้และใครอยากเห็นรีวิวเต็มๆ ของตัวไหนเอาตัวไหนมาเปรียบเทียบกับตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยหวังว่าจะชอบกันนะคะ ดิฉันก็พยายามดูๆว่า item อะไรที่เป็นที่น่าสนใจและคุณคุณน่าจะชอบดิฉันก็จับมาให้แล้วนะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ ไปละบ๊ายบาย อยากดูวิดีโออะไรอีกคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
ขายดีใน TikTok นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเบาดองนะคะ ไม่ใช่เอาหมวด beauty สิคะ หมวดแบบว่าแต่งน้องแต่งหน้าเรามาหน้าสดขนาดนี้